ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กัน ผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งไว้หน่อยนะครับ เราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับนี่คือแบบอ่าเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่านะท่านผู้ชมแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมกดลิขสิทธิ์ background music โอเคอ่าเริ่มมามันจะชี้ให้เราไปหาจอห์นคุยกับจอห์นเหมือนแบบเป็นเราเป็นนักสำรวจแร่มือใหม่อะไรประมาณนั้นมั้งแม่งแปลเป็นแบบ อันนี้คือแผน อ๋อ ไอ้ฐานร่อนแร่นี่ เคยเห็นไหมคนดูเคยเห็นแบบตาม TikTok ปะเก็บแร่มาขุดเอาแร่ใส่อันเนี้ย เอาดินเอาทรายใส่แล้วก็ไปร่อน เคยเห็นไหมไอ้ที่แบบร่อนเนี้ย แล้วก็แมวแมวอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะเจอแร่เว้ย ไพไลท์กับแพลตินัม ผมไม่มีทอง ร่อนเสร็จมันก็เจอแร่แล้วก็แร่มาขายที่พ่อค้าคนนี้ อันนี้เหรอ สี่ร้อยสี่สิบเหรียญ ว้า มาขึ้นสนิมอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นอันนี้พลาสติกใช่ไหม เราต้องซื้อ พั่วเหรอ อันนี้คืออ่า luck สามสิบนาที luck คือโชคนะ เราไปร่อนต่อคุณเสร็จเราก็มาร่อนต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อู้ เราเจอทองคุณดู โอ้รวยเลยอะ ถ้าชีวิตจริงนี่หืม เกมมันประมาณนี้เหรอ มี trader นะ trader คืออะไรแปด ซื้อพวกใหม่ได้แล้ว อันนี้สามพันเป็นพวกเหล็ก เอาพวกเหล็กไปก่อนนะแล้วเราลองไปหาที่อื่นมาที่ไม่ใช่ตรงนี้ ตอนนี้เราเว้ย ต้องเจอแหวนแล้ว ตอนนี้เรามี เรามีใช้นี่ไอ้นี่ด้วยนะ คืออะไรสี่ร้อยโอ้แพลตินัมแพงอยู่นะคุณดู มันมีแบบร่อนอัตโนมัติไหมปวดนิ้วละ เอา เอา เอาปิง เอาค้างครับ quest เราคือต้องหาแบบเยอะอยู่อะเดี๋ยวเราไปขายก่อนนะคุณดู ไปอัปเกรดอุปกรณ์กัน ผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่ตอนนี้ น่าจะได้แบบเกือบหมื่นแล้วมั้ง โอ้สามพันนี่เหรอ trader trader นี่คือต้องการ ruby นะ อันนี้เป็นตัว craft อ่า นี่ไง gold ring สองพันนะ ต้องใช้อะไรบ้างอะใช้ทองห้าอัน ก็เราไปหาทองแล้วทำแหวน แหวนกัน เราจะได้เสร็จ quest นะกูอยากได้เนี่ยหมื่นสองมีอยู่สามพันเก้าปาร่อนต่อ ลองเอาโค้ดมาใส่ไหม มาครับโค้ดแรก เอ้า อุ้ยนี่ไงได้ละนึกว่าผิด โอ้โห <coughs> อีกหนึ่งโครชเราได้อะไรไม่รู้นะ ไม่ได้อ่านด้วย ผมใส่ไปมั่วๆนะ อีกหมื่นหนึ่งสองหมื่นแปดนะครับ มันชี้ให้ผมมาตรงนี้เว้ย ไม่ใช่ซื้อนี่หรอ ซื้อนะ คอลเลกชัน อ่า เราได้อะไรด้วยก็ไม่รู้นะ เหมือนเพชรปะอันนี้คือบริเวณที่เราอยู่นะครับ คือ อ๋อ มันมีแรงขึ้นไปอีกผมมีระดับ legend โอ้แรงสุดคือ mythic นะครับ ผมจะกลายเป็นมหาเศรษฐี จะกลายไปเป็นหัวแถว ทองได้หนึ่ง อ่า ขาดอย่างละหนึ่ง ตอนนี้ขาดอย่างละหนึ่งละผมว่านี้แหละ ฐานนี้แหละ เรียบร้อยครับ แพลตินัมครบละ เหลือทองครบให้ผมเลยหรือเปล่า แพลตินัมอีกหนึ่ง โอ้ เล่นแบบนี้ก็ปวดนิ้วเหมือนกันนะ อันนี้เลย ทีเดียวพอ ทองออก คมอะครับ ทีนี้หาแหวน แหวนต้อง craft นะ ใช้ทองห้าอันมั้ง แล้วก็เงินอีกนิดนึง อ่ะ เรียบร้อย คุณภาพดีว่าไม่รู้นะ มาคุยกับจอน ไม่รู้ไหม ผมต้องไปไหนวะ ผมไปนู่นก่อนแล้ว ตอนนี้เราเวล เวลห้าแล้วนะ Hello ซูรุชู อ๋อ ไอที่มันอยู่กลางน้ำอะนะ อ่านว่าซูลุย ซูลุยอะไรนะ ซูลุย อ่า ผมรู้แล้วมันทำอะไรได้อะคือไอ้มันคือไอ้แท่งอันนี้นะครับ ถ้าเราไปวางไว้แล้วมัน เราไม่ เราไม่ได้ on อ่ะ มันจะดักแร่ให้เราอัตโนมัติซื้อไว้แล้วกันนะ ตอนนี้ผมอยากได้ถาดใหม่ เฮ้ย ผมขายแร่ก่อน เราไปซื้อถาดร่อนใหม่ น่าจะรวยนะหลายหมื่นอ่ะ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าท่านผู้ชม โอ้โห ตอนแรกจะซื้อนี้นะ เราข้ามมาซื้อนี้เลย Silver Pan ถ้าธาตุใหม่มันก็จะเก็บไอ้พวกทรายได้เยอะขึ้นอย่างนี้เราก็จะประหยัดเวลาในการขุดแล้วก็ร่อนนะจ๊ะแต่มันก็ร่อนนานขึ้นนะแต่แร่ที่ได้มันก็เยอะขึ้นโอ้ยมี auto click ไหมนะ auto ร่อนอะ ruby นี่ไงระดับไหนนี่อันนี้จะแล้ว โอ้ ruby นี่ครับเอ้ย ruby ก็แสดงว่าเราไปแลกกับ trader ได้ใช่ไหมนี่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 สวัสดีครับทันจิโร่นี่ไงเรียบร้อยปะโหอะไรเยอะแยะเลยนะโหนี่อันนี้เยอะเลยลองขายด้วยนะได้อะไร สี่หมื่นซื้อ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 รู้สึกตักเร็วขึ้นด้วยปะโอ้ยของแท้ว่ะแม่ดีนะผมมาแบบเห็นสุดหล่อมาขุดแถวนี้ผมก็เลยมาขุดตอนนี้ขาดแค่ห้าอันเบื่อของพวกนี้ละแต่ราคามันดีนะเว้ยผู้ครบแล้วนี่ไปเคลียร์ quest แล้วก็ขายของสวัสดีครับคุณจอห์น หมื่นเนาะ ขายครับ เขาบอกให้เราย้ายที่ไว้คุณดูซื้อมาดีปะมันกี่บาทก่อนแสนหนึ่งอะ แล้วมันจะอยู่ในไหนอะเราใส่อยู่สมมุติถ้าเราออกมันก็น่าจะนี่เองปะ เขาบอกว่าให้เราไปแบบอันนี้ปะโซนที่สองเหรอเดี๋ยวต้องเปิดไอ้นี่ดูมี ruby มีไทเทเนียมมี gold เราก็ไป Fortune River คือตรงไหนวะนู่นนู่นนู่นเห็นแล้วนี่เมื่อกี้รับกับจอห์นนะตอนนี้เรารับกับ engineer คือเขาเหนื่อยแล้วเขาเลยมาจ้างเราแทนนะ quest มาละ ให้เราไปหา lapis emerald แล้วก็ opal อะไรอย่างแล้วขุดเราให้ขุดแบบที่มันมีแร่อุ้ยเท่จ้ามีแร่อย่างงี้คือดีใช่ไหม เอ้าบอกว่าพวกผมขุดตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้พวกต้องซื้อเท่าไหร่แพงแน่เลยนี่ สามแสนสองคุณดูมันเอาตังค์จากไหนโอ้โหสามแสนตรงนี้น่าจะยังทำไม่ได้งั้นเราไปทำตรงเขตตรงนั้นสวัสดีครับ อ่าเขาต้องการวัตถุดิบที่จะซ่อมมันเราจะไปหาให้ และสิ่งที่เขาต้องการก็คืออะไรก็ไม่รู้โอ้จะจ้างล้านหนึ่งนะสมกับเป็นวิศวกรจริงๆช่างมันแล้วผมขุดขุดแร่ตรงนี้ก่อนอ่ะวางไปนะคนที่ให้ quest เราได้คือมันต้องมีแบบ question mark อยู่อย่างเงี้ยถึงจะได้ quest อะตอนนี้ผมเวลอะไรวะอ๋อนี่เวลสิบลองมาคุยกับสองคนนี้ดูนะ <coughs> ว่าแปลว่าอะไรวะนี่ให้อัปเกรดกระทะผมโอ้ตรงนี้ขุดได้ด้วยเหรอเฮ้ยไม่แน่นะคุณดูแบบวัตถุดิบลับอะคืออะไรอะ ไม่เคยเห็นวะอ๋อทองแค่สีเปลี่ยนมันตอนเย็นไงเฮ้ยคุณดู ว่าเอาไว้ตรงนี้ไว้นู่นวะน่าจะมีแบบของดีมากกว่าเดี๋ยวไปวางไว้นะอันนี้แบบมันผมดูละลมพัดไงมันอาจจะแบบเข้ามาในนี้ได้แบบเร็วแล้วก็เยอะขึ้นตี้เขาเรียกเล่นเกมฉลาดเดี๋ยวเราต้องไปกลางๆอ่าโอเคครับท่านผู้ชมจบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการไหนขออภัยไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ